สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะป่าเบิ่งเห็ดป่าถ่ายหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง ป่าก็แห้งแห้งฝนทิ้งช่วงเนาะจ้ะบ่รู้ว่าเห็ดสิออกบ่ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสิมาหา มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เก็บเห็ดนำกัน มาพ้อเห็ดนางรมจ้ะ เห็ดนางรมนางฟ้า โคน นั่นพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เก็บเห็ดนางรมนาน อ้ายจังได้เสียวใดเนาะ หมุนจังใดเนาะนี่เนาะ หมุนไปจังใดเนาะหมุนบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดนางรมนำกัน ปาดอ่อนๆนะ เด็ดจังสี่เลยเด้อพี่น้องเด้อตัดบ่ได้จ้ะ จังใดขอนไม้มัน แบบที่ว่าคือ ได้ปีนขอนเอาไหมพี่น้อง ปาดบ่พี่น้องอ่อนๆนะ เก็บไปกิน เพราะว่าอากาศร้อนนี่เขาสิ นั่น อ่ะเก็บไปแล้วจังค่อยไปซ่อมอยู่เรือนจ้ะ เอ๊ะไต่ก่อน คันอากาศร้อนๆจั่งซี้เนาะ อั่นเขาออกมาจั่งซี้เนาะ แป๊บเดียวก็เน่าเดะพี่น้อง เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือ อั่น คือเห็ดขอนขาวเนาะ เห็ดขอนขาว เห็ดนางรม อั่น หน้าหนาวนี่ เขาสินั่นเด้อจ้ะ เขาสิสีขาว เห็ดนางรมหน้าหนาว โอ๊ย หน้าร้อนสิสีขาว หน้าหนาวนี่สิสีเทาจ้ะ พู้นล่ะ จั่งสิได้ไปซ่อมอยู่บ้านพี่น้อง โอ้ย เก็บเห็ดกัน เดี๋ยวเบิ่ง พู้นช่อหนึ่ง อยู่ทางโคนต้น เบิ่งลักษณะแล้วเขาเฒ่าแล้วจ้ะ คือสิบ่ได้ดอก เห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย เห็นหลายดอกอยู่พี่น้องก็เฒ่าหมดแล้วเห็นบ่จ้ะพุ่น เห็ดผึ่งขาลายออกอยู่ออกอยู่เขาออกเรื่อยๆอยู่ตัวนี้แหม ตอนนั้นมาเก็บกับ อั่น หมู่เนาะ โอ้ย ตอนเขาออกใหม่ๆจะมีงามอ่อนซ้อน อันนี้บ่นึกว่าเขาสิ ออกมาเรื่อยๆอยู่ อันนี้แม่นบ่นี่ ต้องเหมาะยัง นี่ ตอนเขาออกใหม่ๆพี่น้อง ได้เก็บดอกจั่งซี้ล่ะจ้ะนี่ ดอกอ่อนๆแหม เอาไปกินนี่ยำกรุบแซ่บ เอ้า ออกอยู่ตัวนี้แหม ออกอยู่ มีดอกหนึ่ง นั่งลงจั่งค่อยเห็นพี่น้อง เพราะว่าเห็ดกับใบไม้เนาะ โอ้ ดอกหนึ่ง เอ้า เห็ดผึ่งขาลายออกอยู่ อ้าว มันสิได้หลายดอกอยู่ติพี่น้อง เห็ดผึ่งอันนี้เขากลับมาออกอีกจ้ะ ดอกนึง ดอกนึง อืม ใกล้ๆกันจริงจ้ะ มีอีกบ่ อันนี้เห็ดถ่านเด้อจ้ะ นี่เห็ดถ่านกินได้จ้ะ ป้าอยู่เห็นหลายหลายแต่ว่าอันเขาเฒ่าแล้ว เมื่อกี้นี่ก็เลยบ่เก็บ <coughs> กี่เป็นอันขึ้นเป็นสั้นๆอยู่พี่น้อง เพราะว่าใต้ดอกเขาจะสีดำแล้วนะป้าอยู่ก็เลยบ่เก็บเมื่อกี้ เห็ดถ่านรสชาติเหมือนเห็ดถ่านบ้านเฮาเลยจ้ะ เห็ดอันนี้เห็นปะ นี่ นั่นเขาเฒ่าแล้วจ้ะนะเมื่อกี้อัน นี่เฒ่าแล้วเมื่อกี้ป้ายุเดินนะ คันใต้ดอกสีขาวนี่สิเอาอยู่แต่ว่าไอ้ดอก คือเขาดำแล้วแล้วก็ เฒ่าแล้วส่วนมากอันเฒ่าแล้วเขาก็สิ แมงเจาะหนอนเจาะเนาะจ้ะ แบบแซ่บรสชาติเหมือนเห็ดถ่านบ้านเฮาเลยจ้ะพี่น้อง ยิ่งเอาไปแกงเห็ดรวมหนูอุ้ยยังแซ่บคัก นี่พี่น้องได้แล้วโอ้ยดอกยางงามเลยบางเนี่ยเห็ดไข่ พูดอะ ขาวอวบๆเห็ดไข่วิธีสังเกตนี่เด้อจ้าเด้อนี่เขาจะเวลาเขาออกบานเนาะก็จะแห้งๆเขาก็มีส่วนเส้นไหมจ้ะ นี่เส้นขอบรอบๆขอบๆเนาะจ้ะ คือเห็ดไข่ เวลาขูดจังสิเห็นปะเขาสิบ่หัก เห็ดไข่ รสชาติเหมือนเห็ดไข่บ้านเฮาล่ะจ้ะ เห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้อง วิธีสังเกตเห็ดไข่มุกเด้อจ้ะ ป้ายุก็ได้เว้าหลายคลิปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขาเขาสิออกอมชมพูเด้อจ้ะ นี่ เห็นบ่อมชมพูเนาะจ้ะ ดอกเขาจะเป็นลักษณะสีดอกก็สีไข่อุ้ยหุยแม่จ้ะ นี่ดอกเขาเนาะ โอ้ยดีใจเด้อพี่น้อง พ้อเห็ดไข่อีกแล้ว อันนี้ตุ้มหมูอยู่มั้งเนี่ย อ่อนๆนี่ เห็ดไข่เมืองนอกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดไข่เห็ดหน้าแหล่ มีเหมือนอันบ้านเฮาเลยเห็ดขกก็มี เก็บไปเก็บมากะ โอ้ ได้นั่นอยู่ตัวละพี่น้อง ได้พอไปกินอยู่ตัวละพี่น้อง อาแม่นสิบ่มีเห็ดแม่จ้ะ ดอกเล็กๆนี่อยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง มาเที่ยวนี้เห็ดอันผึ่งขาลายออกหลายอยู่พี่น้อง นึกว่ามันหมดฤดูไปแล้ว ออกอยู่ แต่เห็ดไข่อีกแล้วพี่น้อง โอ้เอ้า เห็ดไข่ออกอยู่เนาะจ้ะ ป่าแห้งแห้งบ่คิดว่าสิหมานเห็ดพี่น้องเลย ป่าแห้งคัก ป่าแห้งอยู่แต่ว่าอัน แบบต้นไม้คุ้มเนาะจ้ะ ที่นี่เขาก็แบบเห็ดออกนี่ก็ส่วนมากจะออกอยู่ในฮ่มนี่พี่น้องนี่ มาเก็บเห็ดป่าท้ายหมู่บ้านอุ๊ยบ่คิดว่าสิหมานจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าอันป่าแห้งแห้งฝนก็ทิ้งช่วงเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ แล้วก็ร้อนร้อนอากาศเนาะจ้ะก็ได้เห็ดพอได้ไปกินอยู่เนาะ ได้อันนี้เห็ดผึ่งขาลายน้ำตาลจ้ะ ได้เห็ดไข่ดูพี่น้องเบิ่งที่ละเมืองนอกก็มีเห็ดไข่คือบ้านเฮา อันนี้ได้เห็ดอันนาแลเห็ดละหมากเนาะจ้ะ เห็ดไข่มุกนี่จ้ะเนาะ เห็ดไข่มุกนี่ถ้าบ่มั่นใจอย่าเก็บไปกินนะจ้ะเพราะว่ามันจะมีคู่แฝดเนาะ เห็ดผึ่งขาลายนี่ก็ออกอยู่เรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เห็นดอกเฒ่าก็หลายหลายดอกอีกแล้วมาเก็บครั้งที่แล้วก็เฒ่าเยอะเลย จ้ะได้พอไปอยากไปกินอยู่เนาะจ้ะ อ่ะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการตามทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้อง